ปกติการออกข้อสอบของ British Education เนี่ยครับ เขาจะต้องตั้ง skill ขึ้นมาก่อนนะครับ ว่าวัด Critical Thinking สอง ข้อ วัด Problem Solving สอง ข้อ วัด Adaptability สอง ข้อ วัด Creative สอง ข้ออย่างเงี้ยครับ ก็จะมี skill set ประมาณ ยี่สิบ skill ที่อยู่ในเซตของ skill ที่จะใช้ในการทำ training เด็กๆทุกคน ให้ประสบความสำเร็จ และสามารถที่จะประสบความสำเร็จด้วยตัวเองได้จริงๆนะครับ ในการให้เด็กทำ Past paper ในการฝึกฝนให้เด็กได้ทำข้อสอบ ก่อนการสอบจริง จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เหมือนเราจะเอาเด็กไปสอบว่ายน้ำ เราเอาเด็กไปฝึกว่ายน้ำให้ถึงที่สุดก่อน แล้วค่อยพาไปสอบ เราจะเอาเด็กไปสอบใบขับขี่หรือการขับขี่รถยนต์ เราต้องให้เขาได้ซ้อมขับรถยนต์ให้ถึงที่สุดก่อน แล้วจึงจะพาไปสอบ เพราะการว่ายน้ำและการขับรถยนต์มันคือ skill คือทักษะที่ทำได้แล้วจะทำได้เลยทั้งชีวิต ในข้อสอบที่เน้นการวัดทักษะก็เหมือนกันนะครับ ข้อสอบวัด critical thinking สอง ข้อ วัด problem solving สอง ข้อ วัด skill ต่างๆ อย่างละ สอง ข้อ การที่เราจะเอาเด็กเข้าห้องสอบที่ต้องสอบวัด skill เราควรจะให้เด็กได้โอกาสในการฝึกฝนทำ past paper ของข้อสอบเหล่านั้น ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก่อน ให้เด็กได้รู้จัก skill ทุก skill ก่อน แล้วให้เด็กสามารถรู้ได้ว่าคำถามไหนวัด skill อะไร ควรจะตอบอย่างไร แล้วจึงจะได้คะแนนก่อน จึงจะพาเขาเข้าห้องสอบนะครับ แบ่งเวลาให้เหมาะสมทุกวิชาที่ต้องสอบ ให้เด็กได้ทำ past paper ให้ได้มากที่สุดที่ครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนเข้าห้องสอบนะครับ